ยินดีต้อนรับกลับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ในตอนนี้นั่นคือ 2026 riddara RD6 ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตสมรรถนะน่าประทับใจและราคาที่เข้าถึงได้ในตลาดรถ EV เริ่มจากภายนอกก่อนเลย RD6 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวแต่ยังดูแข็งแรงตามสไตล์ SUV เส้นสายรอบคันได้รับการออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและล้ำสมัย ด้านหน้าเรียบหรูพร้อมไฟหน้า LED แบบแมทริกและโลโก้ riddara เรืองแสงที่สะดุดตามือจับประตูแบบซ่อนเพิ่มความลื่นไหล ขณะที่ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบเส้นยาวเต็มความกว้าง พร้อมกันชนหลังที่ดูบึกบึนเสริมภาพลักษณ์พร้อมลุยมีให้เลือกถึง 5 สีพรีเมียมที่ตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่สายเทคโนโลยีอย่างแท้จริง เข้ามาภายในห้องโดยสาร RD6 ก็ยังคงความประทับใจไว้ได้ดีคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาด 14 นิ้วและหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจ วัสดุภายในใช้หนังวีแกนพลาสติกสัมผัสนุ่ม และแถบอลูมิเนียมขัดเงาเพิ่มความหรูหราแบบรักโลก แสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ดูเหมือนเลานอเบาะหลังพื้นที่เหลือเฟือ และมีซันรูฟแบบพาโนรามาให้ด้วย ด้านเทคโนโลยีก็จัดเต็มรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายกล้องรอบคันระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ได้อีกด้วย เรื่องสมรรถนะ RD6 มีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง 310 แรงม้า และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ 440 แรงม้ารุ่น AWD ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ได้ใน 4.5 วินาทีวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มรองรับการชาร์จเร็ว 200 กิโลวัตต์ชาร์จจาก 10 ถึง 80%ในเวลาไม่ถึง 25 นาทีการขับขี่นุ่มเงียบและมั่นคงด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำและระบบช่วงล่างที่ปรับมาอย่างดี ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1.65 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดไม่เกิน 2.1 ล้านบาท เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยี หรือระยะทางถือว่าคุ้มค่าสุดๆ แล้วคุณล่ะคิดว่า riddara RD6 คันนี้จะเป็นดาวเด่นของปีนี้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Wheel Wonder เพื่อรีวิวรถ